สร้างตัวได้เร็วขึ้น สิบ ปี แค่รู้ว่าต้องเดินเกมชีวิตยังไง ห้า คำแนะนำวิธีการใช้เงินจากกูรู ที่คนอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีต้องได้รู้ก่อนที่จะสาย ถ้าไม่อยากเสียเวลาทั้งชีวิตไปฟรี เพราะถึงแม้จะขยันทำงานหนัก แต่ชีวิตก็จะไม่ประสบความร่ำรวยได้ หนึ่ง หาเงินให้เก่งแล้วเก็บเงินให้เก่งด้วย อย่าเป็นแค่อย่างใดอย่างหนึ่งจะได้ไม่เสียเวลาฟรีเมื่อเก็บเก่งแล้ว ต้องลงทุนต่อยอดให้เก่งเป็นลำดับที่สาม จงจำไว้ว่าเศรษฐีไม่ได้รวยจากการเก็บออม แต่รวยจากการรู้จักลงทุน ดังนั้นต้องหาเก่ง เก็บเก่ง และลงทุนเก่งด้วยถึงจะเติบโตอย่างรวดเร็ว สอง ต้องกล้าเสียสละความสุขชั่วคราวในวันนี้ เพื่อความสุขถาวรในวันข้างหน้า บางครั้งกิเลสของคนเราก็ไม่มีที่สิ้นสุด อยากได้นู้น อยากได้นี่ เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากสังคมไม่ว่าจะเป็น รถใหม่ มือถือใหม่ อะไรที่มันยังใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน อย่าเพิ่งใช้เงินฟุ่มเฟือย ถ้าวันนี้คุณยังไม่รวย รอให้รวยก่อน ค่อยเอาดอกผลจากการลงทุนหรือธุรกิจมาซื้อของฟุ่มเฟือยก็ยังไม่สาย สาม เปย์ตัวเองให้มากกว่าเปย์คนอื่น อย่างที่รู้ๆกันว่าในช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี เป็นช่วงที่หลายคนคนเริ่มมีความรักกัน บางคู่อาจจะไปกันรอดในระยะยาวจนสามารถสร้างครอบครัวด้วยกันได้ แต่บางคู่สุดท้ายต้องเลิกรากันไป ถ้าในช่วงระยะเวลาที่คบกันเราเปย์หนักเกินไป ระวังสุดท้ายแล้วจะไม่เหลืออะไร เพราะมัวแต่เปย์คนอื่นไปซะหมดก่อน สี่ ลงทุนในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจเท่านั้น วอร์เรน บัฟเฟตต์มักจะบอกว่าจงลงทุนเฉพาะในกรอบวงกลมความรู้ของตนเอง เพราะการลงทุนเป็นเกมที่ยากที่สุดในโลกของการเงิน ใครบอกว่าการลงทุนง่าย แสดงว่าคนคนนั้นไม่เคยลงทุน การลงทุนมันมีขั้นตอนมากกว่าแค่การเอาเงินไปซื้อสิ่งสิ่งหนึ่ง แล้วรอมันราคาขึ้น แต่มันมีอีกหลายปัจจัยที่เราต้องวิเคราะห์ให้ถี่ถ้วนเพื่อมั่นใจว่าสิ่งที่เราจะลงทุนนั้น มันสามารถทำกำไรให้เราได้จริงๆหรือไม่ เพราะต้องยอมรับว่าการลงทุนไม่ได้มีแค่ด้านบวกเท่านั้น คนที่ลงทุนแล้วเจ๊งก็มี เพราะฉะนั้นแล้วจงลงทุนเฉพาะสิ่งที่ตัวเองเข้าใจเท่านั้น แต่หากวันนี้ยังไม่มีความรู้แต่มีเงินลงทุนแล้ว อย่าใจร้อนยังไงก็ต้องลงทุนความรู้ตัวเองก่อน ห้า อย่าเล่นการพนันเด็ดขาด การพนันในที่นี่ไม่ได้หมายถึงการพนันทั่วไปอย่างเดียว แต่หมายถึงการพนันอะไรก็ตามที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป ที่จะทำให้คุณมีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่ภายในช่วงเวลาสั้นๆ เพราะต่อให้คุณชนะรวดเดียว สิบ ครั้ง แต่ไปแพ้ครั้งที่ สิบเอ็ด คุณก็หมดตัวอยู่ดี จงอย่าเล่นการพนันเด็ดขาด มีเท่าไหร่คุณก็หมดได้ ใช้เวลาสร้างมาเป็น สิบ ปี อาจจะหมดได้ภายในวันเดียว